ว่าความรัก
วาดมือขวาขึ้นบนศีรษะ ตวัดผู้ กำลังหัน หมุนดาบบนหัวฟาดลง วาดขึ้นบนหัว ยกเท้าซ้าย วาดหนึ่ง วาดสองตวัดลง
อัวจะเล่นแทนเฮียหลงได้จริงๆเหรอครับอาเจก อัวว่าไปหาคนที่เขาเป็นมืออาชีพมาแสดงแทนไม่ดีกว่าเหรอครับ
ยังไม่ทันสู้ก็ถอดใจซะละ แบบนี้มันใช้ได้เหรอ หรือเนี่ยต้องเชื่อสายตาป้ากับเจกสิ ถ้าลองอีบอกว่าทำได้ลือก็ต้องทำได้นั่นแหละ
แต่งานนี้พลาดไม่ได้นะครับอาเจก ถ้ามันต้องพังเพราะอัวก็คงจะไม่สามารถไป
เอานะ อ้วเชื่อใจลือทำได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราไม่มีเงินจะไปจ้างพระเอกที่ไหนอีกแล้วบอจี้เหลียว
นี่เป็นโอกาสที่ลือจะได้ตอบแทนบุญคุณปาแล้วนะ ถ้าไม่อยากทำก็ตามใจ
อย่างนี้ อาที ลือไม่ต้องกังวล พยายามให้สุดความสามารถของลือ ถ้าเผื่อไม่ได้จริงๆแล้วเราค่อยหาทางออก เลี้ยวจ่าไหลช่วยพลอยวับ ตั้งสติใหม่ ยืนตัวตรง
ครับอาเจก
เอานิ้วขวาขึ้นชี้ลงถอยเท้าขวา สอดมือขวาขึ้นข้างบน ยืนตรง วาดมือขวาไปบนศีรษะ ตวัดผู้ไปข้างหลัง กับหลังหัน หมุนดาบบนหัวฟาดลง ยกดาบขึ้นบนหัวยกเท้าซ้าย วาดหนึ่ง วาดสองตวัดลง
เฮีย อาหยงอียอมกลับบ้านแล้วนะ เฮียรีบฟื้นไวๆสิ เราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกทีไง ใครนะ มันใจร้ายทำกับเฮียได้ถึงขนาดเนี้ย ถ้าเฮียฟื้นขึ้นมา เฮียต้องแจ้งความเอาผิดมันให้ได้เลยนะ วันเกิดเฮียแท้ๆ กลับต้องมาเจ็บตัว อ้วไม่น่าผิดนัดเลย สัญญานะเฮีย ว่าเฮียจะหายเป็นปกติ แล้วเฮียกลับมาดูแลอ้วอีกนะ เฮียสัญญานะ เฮียสัญญานะเฮีย เฮีย เฮียฟื้นแล้วเฮีย เฮีย เฮีย
อัวไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ อย่ามาใส่ความรู้ช่วยๆอย่างนี้นะไม่งั้นอัวฟ้องจริงนะ
ใจเย็นนะครับเสี่ย ไม่มีใครใส่ความเสี่ยอะไรทั้งนั้นนะครับ มีเจ้าทุกข์ก็แจ้งความไว้ว่า เสี่ยกับลูกน้องเนี่ยเป็นคนรุมทำร้าย พวกผมก็เลยมาขอเชิญเสี่ยไปสอบปากคำนะครับ
อัวไม่รู้เรื่อง จะมากล่าวหาว่าลอยๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะ พยานมีหรือเปล่า
เอาเป็นว่าผมขอเชิญเสี่ยไปให้ปากคำที่โรงพักก่อนแล้วกันนะครับ เชิญครับ
สงสัยงานเนี้ย เราคงเอาผิดพวกมันยากนะครับ คงไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้
นั่นนะสิ คนระแวกเนี่ยเป็นลูกหนี้ทั้งนั้น
แต่ว่าไม่ยอมให้เฮียหลงต้องเจ็บตัวปางตายโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบหรอกนะ
อัวก็ไม่ยอมเหมือนกันเจ้ ถ้ากฎหมายเอาผิดมันไม่ได้นะอัวนี่แหละจะจัดการมันเอง
อาหยองโอยลื่ออย่าทำอะไรบุ่มบ่ามไม่เข้าท่าอีกนะ เดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่ยูยื้อยูยื้อใจบอยรู้เปล่า
โอ้เห็นด้วยกับอาเจกนะครับคุณหยง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจเถอะ คนทำผิด ยังไงก็หนีไม่พ้นผิดหรอกครับ
พูดมาก
ถึงแม้กฎหมายจะเล่นงานอีไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมก็จะเล่นงานอีเองนั่นแหละไอ้เจ๊อักเสียบาปกรรมจริงๆ
อาเฮีย เฮียจะหลบไปอยู่ที่ไหนอะ
เอานะเลยไม่ต้องรู้หรอกนะ
เฮียไม่ไว้ใจอ้วนเหรอ
ปากมากอย่างเลือถ้าหลุดพูดไปนะอ้วก็ติดคุกพอดีสิ
แล้วเฮียต้องหลบไปถึงเมื่อไหร่อะ
โอ้ไม่รู้ และพวกมันจะต้องเสียใจ ที่กล้างัดข้อกับอ้ว
ไปเว้ย
เฮีย เฮียอย่าไปยุ่งกับพวกอีอีกเลยนะ
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยค่อยมาเก็บงานที่เหลือให้เรียบร้อยก็แล้วกันเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะ
ครับ เสร็จแล้วเหรอครับ ว่ารอตั้งนาน
ใครใช้ให้ลืมมารอล่ะ
ซ้อนท้ายเลยครับ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
เดินคนเดียวมืดๆเนี่ยระวังโดนงูกัดนะครับ
นี่ไม่ใช่บ้านสวนของลือนะจะได้มีงู
ขึ้นมาเลยครับคุณหยง เถ้าแก่รอทานข้าวอยู่ป่านนี้หิวแย่แล้ว คุณหยงคุณจะครับโอ้ขอโทษ โอ้ล้อเล่นนะ ขึ้นมาเลยครับ
ความรักหน้าตาเจ้าเป็นอย่างไร จะมีนิสัยยังไง ใจยังใครอยากรู้ อยู่ๆใจนี้มีเจ้าแอบเข้ามาอยู่ มาแบบไม่เคาะประตู
เรื่องมันคนเห็นแก่ตัว
มาแบบไม่พูดไม่จา
นิยายของเรื่องจบแล้วนี่รีบออกไปจากบ้านอัวได้แล้ว
หวั่นไหว
ไอ้คนหลอกลวง
หัวใจมันเริ่มหวั่นไหว
ไอ้หยง
พอคิดถึงเขาที่ ไร
เป็นอะไรไปอ่ะ
ใจก็ยิ่งห่วงหา
อาจุยเป็นเจ้าของบ้างนี่ได้ยังไง อีเอาเงินตั้งมากมายที่ไหนมาซื้อ อย่าให้อ้วจับได้นะว่าอีทำงานผิดกฎหมายอ้วจะไม่ให้อีใช้แส้ของอ้ว
ควรจะเห็นใจอัวยอมรับที่อัวเป็น
ใจก็
ให้อ้วยอมรับ ว่าลือมีเมียเป็นผู้ชายกันเหรอวะ นี่ลือมันบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว กูจะจับผ่าสมองแล้วกูรู้เหรอแล้วคิดอะไรอยู่
ตักเตือนเขาที
ผมขอกอดคุณเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมล่ะ
แสนดี อย่าได้ย่ำยีใจกัน ความรักหน้าตาเจ้าเป็นอย่าง
ลือบอกอ้วมา
เจ้ามี
ลือเอาเงินมายังไงว่าไอ้เงินสกปรกที่มาไอ้โจ้
ต่อไป
ใจ
อย่ามาให้อัวเห็นหน้าอีกนะ
เจ้าแอบเข้ามา
ถ้าคืนลือยังดื้อด้านอยู่แล้วก็อย่าหาว่าใจร้ายใจดำก็แล้วกัน
แบบไม่พูดไม่จา หวั่นไหว หัวใจมันเริ่มหวั่นไหว พอคิดถึงเขาที่ไร ใจก็ยิ่งห่วงหา เพราะเจ้าแท้ๆรักอายเมื่อเจ้าเข้ามา จะเข้ากี่ครั้งกี่ครา หน้าตาก็แดงทุกที ใจก็แค่